สวัสดีครับ ฟอร์ดฟอร์ดประตูหลุดเก่าประตูปิดบ่อยู่ปิดบ่ล็อก ล็อกข้างเปิดบ่ออก ช่างนูญเจริญกลอน ซ่อมแล้วครับนี่รับประกันให้เลยครับ ใช้ได้แน่นอน ใช้ได้แน่นอน นี่ครับหลังจากที่ประกอบแล้ว ครับประกอบก่อนเข้าไปแล้วห้องก็มาล่องบัดนี้ ครับฟังเสียงครับ เป็นไงครับ แน่นตึ๊บครับกดบ่มีช่วงฟรีอันนี้ผมดัดแปลงลิ้นก่อนเนี่ยพร้อมนะครับ เพราะว่าปกติถ้าเอากดเข้าไปจังซี่แล้วประตูมันติด มันติดลึกเข้าไปครับ นี่แหละครับประกอบแล้วแล้ว ครับนี่ลิ้นก่อน ฟังเสียงครับฟังเสียงเปิดปิดครับเป็นได้ครับถ้าคนเป็นช่าง สิรู้ดีครับ ฝากไว้สั้นนี้แหละครับผม ครับคลิปนี้ ซ่อมกลอนประตู